มีคุณภาพมาก แต่ว่ามันมันไม่ใช่กะทิสดนี่ พอนี่แหละ หมกปลาค่ะหมกปลา หมกกระทะ ค่ะ สวัสดีสวยๆก่อนมัวแต่มาสวัสดี <laughs> โอ้ยนะ มัวแต่มาสวัสดี ล้างไข่แล้วนะคะแต่ว่าจะตีลงตรงนี้ ทำให้มันจรวดนะอ๋อไม่ต้องอะไรมาก ตีไข่ส่วนนี้ใส่ก่อน ตีไข่ ดูตรงนี้ค่ะเด็กแต่มาเบิ่งในโชคเลย ไข่นี่แหละนี่นู่นนี่นั่นเราจะทำแบบจรวดเลยนะอันนี้น้ำตาลเหรอน้ำตาล ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่กะทิอันนี้หน่อย เพราะว่าเอาไปห่วยก็ได้มันนั่นนะเนี่ย ใส่กะทินิดนึง กะทิน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิกระป๋องใส่น้ำปลานิดนึงเพราะว่ามันเราไม่ต้องทำเค็มมันเราจะกินเล่นได้ อันนี้อันนี้ผงชูรส แล้วแต่เรานะคะ แล้วอะไรอีกอ๋อน้ำมันหอย หมกกระทะหมกกระทะขอน้ำมันหอยสักนิดนึงเพราะเป็นพิธีเพราะเราจะกินเล่นมากกว่ากินกับข้าวนะ ถ้าเราทำเค็มมาก เราก็จะแบบว่า <laughs> กินเล่นไม่ได้ไง มันก็จะมีไก่ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะ เนี่ยปรุงแค่นี้เลย โอเค ใส่อันนี้ลงไปอีกแล้วเหลือไว้โรยนิดนึง น้ำกะทินั่นแหละแต่ไม่ชอบไปทำให้มัน แค่นี้แหละแล้วก็เอา เอานี่ลง ปลาใช่ไหม ปลาที่เราทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เรา กระทะเลยแม่โชคเอาลงไปหมดเลย นะคะ แล้วก็ใส่ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงเพื่อให้มันนัวอีกนิดนึง ใช่หรือเปล่าเนี่ย แม่เราบอก นี่ค่ะนี่ค่ะก็ใส่ อันนี้ ใบมะกรูดหอมๆ หรือว่าจะไว้โรยก็ได้เนี่ย ก็จะ โอ้ยมันคือเป็นอันนี้ใบโหระพานะ อันนี้ก็ใบมะกรูดแล้วก็ อันนี้ผัก พริก ชี้ฟ้า เราไว้โรยหน้านิดนึงแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำได้เลยนะ ใช้นี่นะ ขอโทษนะ อยากได้ความมันนิดนึง จะไว้ไปนิดนึงเพราะชอบมัน แค่นี้ละค่ะก็ได้แล้วเดี๋ยวจะไปนึ่ง เอาไปใส่กระทะโอเค ปรุงง่ายเนาะเสร็จแล้วบอกนี่ก็ปรุงแล้วเดี๋ยวลงไปอีกนิดนึงเพื่อความอร่อยกันนะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเราจะไปทำออกสีมือแต่มันไม่มีอะไรให้ห่อ มันไม่มีเรื่องการลองนะคะ แล้วก็มีผัก เอานี่ลองไปหน่อย ทีนี้ปลา นี่แหละ ว่ามันชิ้นใหญ่ไป มันเป็นกระทะ มันเป็นหมกกระทะนะคะเด่นปล่อยมันอยู่นี่ หมกกระทะ มันขบวนลงลงลงโอ้ โรยปะนะ ตอนนี้ยังไม่ได้โรยหรอก แต่ว่าเสร็จแล้วก็จะโรยแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จก็โรยไป นี่เราก็โรยผักอันนี้นิดนึง เห็นไหมคะ ก็หอม ดูค่ะหอมหอม ดูบรรยากาศข้างนอกเลยค่ะ ไม่เห็น หันกลับมาทางนี้ โอ้ยวุ่นวาย ก็ปล่อยมันเห็นมันก็เป็นแบบว่าเห็นไหม มันก็เป็นแบบว่า หมกให้ฝาอยู่ โอเค เอาฝาเนี่ยเอาปิดกันแล้วแต่เรา มันจะได้หมกอยู่หัน <laughs> เห็นไหม กระทะนี่มันก็ดีอยู่แล้วเลยมันเปิดให้ดูนะ มันก็ยาวอย่าง มันก็เลยอาจจะติดหม้อหอมนิดนึงหอมจริงจ้ะ ไม่ได้พูดเล่นนะ <laughs> ส้มแบบ นี่ค่ะพี่น้อง หมกปลากระทะ เพราะว่าอยากให้อันอยากให้นี่มันสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็นไหมมันเป็นหมกปลานะพี่น้อง แค่มันอยู่ในกระทะเฉยๆมันคือก็โรยไปเลยได้ แต่ว่าเราจะไปโรยตรง ไม่ต้องอะไรมากมันจะเอาค่อยๆเอาลงอย่างเงี้ย เสนอหน้านิดหน่อย เดี๋ยวเขาจะหมกปลาค่ะ <laughs> หมกปลาใส่กระทะพี่น้องอุ่นหรอ มันก็จะเป็นหมกปลาที่แบบว่า เราจะ อันนี้เป็นชิ้นนะคะ อืม นี่แหละในกระทะ เราจะทำแบบไม่ซีเรียส แฟนกินได้มันไม่เผ็ดไง เรากินคนละ แฟนก็ให้หมุนๆนิดนึงไม่ชอบชอบแฟนแล้วก็ไม่ชอบก็จะตอนนี้นะ แฟนเขา ไม่ค่อยเอาผัก โอเค ฉัน มันแค่หมกปลากระทะนะ มันหอมแล้วก็ให้มันแห้งอย่างนี้แล้วค่ะ กะทิก็ใส่ประมาณที่เห็น ข้าวก็แล้วแต่เราเนาะ มันไม่มีมันมีข้าวแค่นี้ กินที่ทำงานแล้วแหละโอเค อันนี้ก็โรยนิดนึงโรยนิดนึง อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะโรยเป็นพิธีซื้อละ อืม อันนี้ เห็นไหมเนาะ เห็นอยู่เนาะ อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้ใบมะกรูด ให้ดูอันนี้ดีกว่าเนาะ <laughs> สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ อีพ่ออีแม่พาเอิ้นสาวเนาะ <laughs> เขาเป็นคนลาว เฮ้ย มันมันจะแดงพี่น้อง ถ้าสั้นเขามันเย็นอากาศเออได้อยู่ ได้อยู่ได้ค่ะ โอเค ถ่ายดูเฉย